สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม เกมอะไรนะ Terraria ปะ
Terraria Terraria
Terraria Terraria นะครับ ซึ่งเรามาลง dungeon กันนะครับ ลง dungeon dungeon เรา
ตามมานี่ตามมานี่ลงมาด้านล่าง
กำเบย โอเค โอเค ตาม
เพราะว่ามันไม่มีทางต่อไปจริง
กำกำโอ้คิงทุบเขาเบย
มันมันมันไม่มีโปรแกรมที่จะฆ่ากันได้ไงคือถ้าจะฆ่ากันได้ก็มีแต่ว่า เอง
อ๋อ
เองเนี่ยจะต้อง เปิด พี วี พี เองเองขุดขวาเดี๋ยวเราขุดซ้าย
โอเค โอเค
ขุดว่า
แล้วก็มาลง dungeon นะครับ
ด้านล่าง ขุดด้านล่างดิ
ไปขุดด้านล่างขุดขวาด้านล่างเองนะ
เออ
ขุดไฟหน่อยเดี๋ยวเปิดไฟนะ yeah อะไรอ่ะ
ลาวาลา
นั่นคืออะไร
ลาวา
ไอ้ยะ ไม่ได้แล้ว กำติด โอเค ก็เกมนี้เป็นเกมเก่ามากแล้วนะครับ แต่เราก็ยังเล่นอยู่เพราะมันสนุกใช่ไหมคุณคิง ใช่ไหมคุณคิง
ครับผมพอดีว่า ผมเล่นแต่กับเพื่อนไง
ครับเรา
โดยเฉพาะไอ้เหมียวมันชอบเล่นมากเลยผมก็เลย กลับมาเล่นแต่ก่อนผมแบบ เล่นแล้วไง ทีนี้
เดี๋ยวคุณขวาเองเดี๋ยวคุณขวาเอง
ได้ยิน ได้ยินว่าไอ้เหมียวเนี่ยมันยังเล่นอยู่ก็เลยไอ้นี่
อ๋อครับ คุณเหมียวนี่คือใครครับ
คนภาคใต้ครับรู้จักกันผ่านเฟซครับ
อ๋อ ผมขุดไม่ถึงไหน <laughs>
ปีเตอร์คุณ pickaxe ของคุณมันอันนี้ไงมันยังช้าอยู่เดี๋ยวผมจะหาขุดแร่ไปให้แล้วทำ
อ๋อเพราะของผมมันยังกากอยู่ใช่ไหมครับ ไปแล้ว กำ นี่ dungeon เราจะไปเจอซอมบี้ไหมครับเนี่ย
ไอ้ไหที่คุณ มีโอกาสที่จะเจอเพราะว่าใน dungeon อย่างนี้จะมีพวก skele
สเกลเหรอสเกล อ๋อ
เอา
ไม่อย่าไปทุบลาวาเด็ดขาดเลยครับ นั่นไงคิงคิงคิงซอมบี้ไว้ข้างล่างเห็นนั่นน่ะ
อือฮึ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เกมนี้มันมีนรกด้วยนะแต่ว่าไม่มีแบบว่าเป็นประตูวาร์ปนะถ้าคุณขุดลงไป
เล่นเล่นได้เหรอ
นรกแน่นอน
มาเดมาเล่นกันเด
ทำทำไม่เป็น
อ้าวกำอัดคลิปอยู่เนี่ยมัน มันจุงเบยน่ะ
ใช่เหรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอัดด้วย
มาเสมาเสเฮ้ยเฮ้ยเหยียบอะไรเนี่ยมันเออเออเออ
โหลดโหลดโหลดแล้วก็รอติดตั้งอย่างเดียวใช่ปะ
อ่าอ่า
ไอตัวเมื่อกี้ป่ะ
คิงคิงคิงแป๊บนึงนะ
อ๋อ
มีไม่มีเลือดกินด้วยกับ เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้
ตัวนั้นน่ะเป็นตัว dungeon เดี๋ยวให้
อ้าซอมบี้ซอมบี้ ลืมเปลี่ยนดาบเลยสู้กับมันดีกว่า
หืมเลือดเหลือสาม
เลือดเหลือหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ ยาฮิว มันกินไม่ได้กินต่อเนื่อง มันกินต่อเนื่องไม่ได้ มันต้องรอกินปุ๊บขวดหนึ่งมันจะเพิ่มแค่ห้าสิบ แล้วต้องรออีกหนึ่งนาทีมันถึงจะกินได้อีกหนึ่ง
กดกินเลขอะไรอะเลขแปดได้ไหม
กด อี เอส ซี แล้วก็คลิกเข้าไปในของแล้วก็ลากขึ้นมาใน อีเวนต์ด้านที่เรา
ไอ้คิง
เขากดเลขแปด
เล่นยังไงเล่นด้วยกันอะ
แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปดูเรื่องของไอ้เหี้ยนิ้วก่อนนะ
เออครับจัดไปเลยครับ
พูดพูดอย่างนี้ต่อยเลยดีกว่ามา
<laughs> ยังไงโหลดมายัง
แป๊บนึงนะหกสิบเปอร์เซ็นต์แหละ
โหลดบับเบย
โหลดเสร็จแล้วบอก
เนี่ยอัด
เออทำไมมันโหลดนาน
เดี๋ยวเรา
อัดต้อง
จังอะ
จะเล่นครับ
ต้องอัด Holiday Locker แล้ว
ผมอ่าอันนี้ผมอัดใน SMALBLADE นะครับ
เอ้ยต้องแตกไฟล์ปะวะ
แตกครับ
แตก
โอ้โหแตกเลยอ่ะ
เกมนี้ถ้าใครอยากโหลดก็โหลดได้ครับเดี๋ยวคุณคิงจะส่งลิงก์เข้าไปทางคลิปผมนะ
พุ่งเลยดิ วู้แตกก็พุ่งเลยดิ อืม ตรงไหนวะคิงตรงไหนมันมี Terraria อี เอ็กซ์ อี อ่ะกดเข้าไปแล้ว
อีกเอ้ยกดกดกดไอ้ตรง
ไม่ได้ตามใส่เลยกด .net ก่อน เห็นว่า Microsoft .net อ่ะ
เออดอนเน็ตอะ
ตัวเน็กนะวะ
เฮ้ยค้างคาวไม่น่าเฮ้ยคิงอ้าอ้าอ้าค้างคาวอยากเจอใช่ไหม
กด dot dot net setup ใช่ปะ
ค้างคาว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  อ้าวคิงมีธนูนี่หว่า
ไม่ใช่ธนู
มันคงซอฟเน็ต
เออคิงมีธนู
ของพิเศษไง ของพิเศษ
เฮ้ยรอก่อนจะอัดด้วยอัดด้วยนะครับนะ
พิเศษ
มาดิครับ
ธนู
พี่ครับ
ผมก็อัดเหมือนกันนะครับ
ไอ้เนี่ย ธนูเรือหินธนูเนี่ยธนู
พี่รอด้วยนะครับพี่
อ๋อเออธนู ไม่ไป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 ข้างล่างกัน
พี่ พี่คิงอ่ะ
เนี่ยของพิเศษที่ได้มาจากไปฆ่าบอสมา
อ๋อไปฆ่าบอสมาเอามา เราจะลงนันเจ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค้างคาว ทำไม่ได้นะผม
อุ้ยแม่งเอ้ย
.net เสร็จแล้ว X หน้า
อ่ะเฮ้ยมันน้องมันตีกันโคโนฮะได้ไงเนี่ย เอ้ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยแม่งสู้กันโคโนฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยคิดเป็นเล่นเล่น
เมื่อกี้อ๋อโอโล เฮ้ยคิงทำไมมันขึ้นว่า not responding
ได้ต้องได้
ก็
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ผมก็เล่นเกมนี้ไม่เก่งครับคุณคิงเพิ่งชวนผมเล่นเมื่อเมื่อกี้เองครับ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าเกมนี้มันเป็น
จะลาเลือดทู อย่าเป็นชาติพี่
เกมนี้มันเป็นต้นฉบับเอ้ยอะ
จะเริ่มเมื่อเดจะได้จะเว้ไม่ใช่ ฮะเดี๋ยวมาไปล้างจานก่อนนะครับ
ไปเลยครับตามใจครับ เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอหินแดงเว้ยหินแดง คิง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  เจอหินแดงเว้ย
อะไร หินแดงไหน
นี่ไง
หินแดงบ้าอะไรเกมเนี้ยไม่ไม่มีหินแดงหรอกเขามีซื้อเอาอย่างเดียว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ต้องไปตามหา เอ็น พี ซี อันนี้เป็นเพชรแดงเอาไว้ไปทำชุด
เออเก็บดีกว่า ห้ามดองดันเจียนก็ดีอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวจะทำชุดให้
เวลาบางวางบ๊อบแบบเร็วๆแบบคิงต้องทำไงวะ
คลิกค้างไว้อะ
นี่ผมทำอย่างนี้ครับ มันเป็นทารถที่เร็วเหลือเกิน
อยากเล่นดีๆก็ต้อง ฝึกเล่นทุกวันอ่ะ
ใช่ครับผมมันผมจะเล่นเกมนี้ทุกวันเลย ไปเบย
คนแรกที่เป็นคู่หูเล่น Terraria คือไอ้โจอี้
โจอี้เหรอ โจ อี้ไหนวะ
เพื่อนผมอยู่หนองบัวเป็นเพื่อนผม
อ๋อ คิงเป็นคนต่างจังหวัดใช่ป่ะเนี่ยตกลง
มันมาติดตั้งนานจุงเบย
อ๋อนะครับ ตอนนี้ก็ เราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเองนะ กำคิง
อ๋อ
ต้องวางบล็อกแล้ว
เฮ้ยเล่นกันมันจังเลยอะอยากเล่น
มันเดี๋ยวครับก็มาเล่นเลยครับ
นี่ติดตั้งอยู่ รอแบบนึงสิ
วางบล็อกไม่เป็นอ่ะ
แม่งเรียกนิวจัง
วางบล็อกวางบล็อกคลิกขวาคลิกซ้าย
จัง
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
คลิกซ้ายเหรอเอาไม่ใช่แม่ครับอะ
เหมือน Minecraft เลยอ่ะ จริง
ว้าวเจอของดีแล้วเว้ย
ๆอะไรอ่ะ ไอ้ยา
รูปปั้นอยู่ทาง
เฮ้ย
โบราณวัตถุ โบราณวัตถุครับ
ไอ้รูปปั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมดูแล้วนะบางคนก็ยังไม่รู้นะว่ารูปปั้นมีไว้ทำอะไร
เว็บแฟบนะครับ
มีไปทำ <laughs> มีไปทำให้แฟบ
หนึ่งมีไว้แต่งประดับและสองข้อดีของมันคือหากคุณเห็นเป็นรูปแบบเนี้ย
อ่า
หรือว่าถ้าจะเป็นรูปต่างๆเนี่ยแล้วคุณวางแป้นเหยียบไว้แล้วก็ มีจะมีพวก redstone ซึ่งซื้อได้จากอีผู้หญิงนะครับมันจะเป็น เอ็น พี ซี คุณต้องหาเอาในปราสาทหรือเปล่าหรือว่าใน
อ๋อ
dungeon มันก็จะมีอยู่นะ
ครับต้องเชื่อคุณคิงครับ
หลังจากแล้วคุณก็วางแป้นเหยียบไว้คุณพอคุณเหยียบปั๊บของที่เป็นรูปปั้นนั้นอ่ะมันจะ drop ให้ทันที
อ่า ฟังคุณคิงไว้คุณคิง
คิงสุดไก่
แล้วก็ถ้าจะเป็นพวกรูปพวกมอน
เฮ้ยเราเสร็จแล้ว
เครีบมา
ถ้าเป็นมอนต่างๆจะเป็นมอนตัวนั้นนะครับ
โหลด
อ๋อครับ
คิงทำไมมันไม่เห็นขึ้นเกมเลยอะ
ต้องติดตั้งอีกอันนึง ตอนเน็ตอ่ะเสร็จยัง
อะไรอีกวะ
คิงคิงคิงมาจุดไฟเออ
เสร็จแล้ว
เองเห็นไอตัวด้านล่างว่าที่มันเขียนว่าหากเข้าไม่ได้อ่ะ
เออ
แล้วเอง
ข้างบนข้างบนอ่ะ
ถัดขึ้นมาคนกัน เออข้างบนอีกอันนึงอ่ะที่ว่ามันเป็นเขียนว่า x หน้า x n a
X X N อันไหนวะอ๋อ
แล้วก็ติดตั้งมันซะติดตั้งเสร็จปั๊บเองก็เข้าเกมได้เลย
ใช่
แล้วจะแลนเล่นเข้าไปเล่นด้วยยังไง
ก็ถามคิงซะ
ก็ต้อง ทำชีเดี๋ยวทำให้เสร็จ
เออ เออ
ก็เกมนี้เป็นเกมเก่าที่ในตำนานนะครับ ซึ่งเป็นเกม
เฮ้ยเบสชื่อรายการเลยวะ
เล่นไมค์กรรมเอ้ย SMALBLADE นะ
Small Base โหชื่อแม่งเท่ว่ะ
อุ๊ยตายเดี๋ยว
เอ้ยครับเจอซอมบี้ครับ
เฮ้ย
ผมขอไปเคลียร์มันก่อนนะ ผมหมั่นไส้มันมากเลยครับ เมื่อกี้มันมาตีผมอะ
นี่ไม่ใช่ซอมบี้นะนี่เป็นสเกล
สเกลอะครับ
วะไอหลอน
อ้าวกำ
แต่ถ้าอยากเจอซอมบี้จริงๆอ่ะต้องขึ้นไปบนบก
สเกลตกลงไปแล้วครับไปครับ
บาย
ผมอยากเจอซอมบี้ครับคุณคิง เราอยู่ dungeon มันมานานแล้ว
คุณก็
เออ แต่ผมขอต้องขอลาไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้มันอันนานแล้ว
อืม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 
โอเค บ๊ายบายเจอกัน part หน้าผมจะขึ้นไปอยู่บนบนบก
เอาเลิกอ่ะ
นะครับ
เลิกอ่านแล้วเหรอ?